นี่นะคะ เอฟ ซี ก็เราทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็ออกเดินทางทันทีนะคะ เอฟ ซี เนาะก็เมื่อกี้ทานข้าวขาหมูหมดเลยนะคะ หมดจานนะคะ แต่ว่าพ่อบ้านเฟื่องอะทานไม่หมดนะคะ เพราะว่าคนขับรถน่ะ เขาจะทานน้อยนะคะก็จะไม่ทานเยอะนะคะ ถ้าทานเยอะเดี๋ยวเขาจะง่วงนอนนะคะ เฟื่องเองก็แบบ ทานเต็มที่เลยนะคะ หิวนะคะ ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ทานข้าวเช้า เมื่อเช้าก็ ก็ทานกับข้าวเฉยๆเนาะพอเนาะทานลาบกับไข่พะโล้นะคะ เพราะว่ากับข้าวหมดนะคะ ข้าวสวยหมดเฟื่องก็เลยได้ทานลาบนะคะ ทานกับข้าว นะคะ เราเราทานมันไม่เหมือนทานข้าวนะคะ ทานข้าวเนี่ยมันยังอยู่ท้องนะคะ แต่ถ้าทานแต่กำเนี่ย ท้องมันร้องจอกจอก <laughs> นะคะ เอฟ ซี โอ้ยทานข้าวแบบหมดจานเลยนะคะ แบบ จานเท่าไหร่ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทนะพอ คือแบบทานหมดเกลี้ยงเลยนะคะ แบบข้าวขาหมูนะคะ คือเฟื่องเป็นคนชอบทานข้าวขาหมูอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เลยแบบอืมเจอพริกสด เจอพริกขี้หนูนะคะ เอฟ ซี แล้วก็ กระเทียมนะคะ กระเทียมไทยนะคะหอมกลมกล่อม <laughs> พูดอย่างนี้แบบ <laughs> นี่พ่อบ้านเฟื่องบอกว่าไม่อ้วนได้ยังไงเฟื่องอ้วนขึ้นนะคะ เอฟ ซี <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นก็ เราทานเสร็จเรียบร้อยเราก็ออกเดินทาง นะคะ ตอนนี้พ่อบ้านเฟื่องก็หาห้องน้ำ <laughs> โอ้ นี่นะคะ คือเดินทางไกลบางทีก็เหนื่อยนะ เอฟ ซี เหนื่อยนะคะ แต่ก็งานเนาะเราต้องการหาเงินเนาะ เอฟ ซี เนาะ เราต้องการหาเงินเรา มีงานทำก็ดีแล้วนะคะ ได้น้อยได้มากเราก็สะสมไว้นะคะเนาะ ไว้ใช้จ่ายนะคะเนาะก็มีรายจ่ายอีกเยอะนะคะ เอฟ ซี เนาะเราก็อ่ะ ไว้ใช้จ่ายของเราเองนี่แหละนะคะ เดี๋ยวก็ถึงหน้าเกี่ยวข้าวแล้ว หน้าเกี่ยวข้าวก็จะต้องมีค่ารถเกี่ยวนะคะ ค่ารถขนนะคะ สารพัดนะคะ เอฟ ซี เนาะอ่ะตอนนี้เรามาถึงไหนแล้วพ่อนี่ไหนแล้วเนี่ย อะไรนะ แก่งคอยนะคะ นี่ตอนนี้เรามาถึงแก่งคอยแล้วนะคะ อันนั้นโรงโม่หิน ว้าว นี่ดูนะคะ เอฟ ซี ฟังให้ดู นี่ โรงโม่นะคะ โรงโม่หินนะคะ สถานีแก่งคอยค่ะ นี่ ชุมทางแก่งคอย เอ๊ะเคยมีเพลงอะไรนะพ่อ เพลงชุมทางแก่งคอยใช่ไหม นะคะ ก็อ่าในโรงโม่สระบุรีนะคะ อยู่ชุมทางแก่งคอยนะคะ อ่าพา เอฟ ซี ชมวิวไปเรื่อยนะคะ ตอนนี้ก็ขับไปเรื่อยๆนะคะ สระบุรีก็มีแต่เขานะคะ เขาหินเยอะนะคะ หินมีเยอะมาก เราก็ทานอิ่มแล้วเดินทางกลับบ้าน นะคะ ก็น่าสักประมาณตอนนี้บ่ายสามแล้วนะคะบ่ายสาม ก็น่าจะ สี่โมงห้าโมงหกโมงนะคะน่าจะหกโมงทุ่มหนึ่งนะคะถึงบ้านนะคะเนาะเราไปเรื่อยๆนะคะ เอฟ ซี เกินกว่ากฎหมายกำหนดไม่ได้นะคะต้องเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ โอ้ข้างหน้าก็โอ้หินอีกแล้ว นี่นะคะ อืม โอ้องค์พระรูปใหญ่ องค์พระองค์ใหญ่นะคะ เอฟ ซี นู่นขวามือนะคะขวามือ นะคะ องค์พระองค์ใหญ่นะคะพระองค์ใหญ่ค่ะสาธุลูกช้างเดินทางปลอดภัยนะคะ นี่ โอ้นี่นะคะ โรงโม่หินนะคะ เอฟ ซี เนาะ ปูนซีเมนต์ใช่ไหมพ่อ โรงงานปูนนะคะปูนซีเมนต์นะคะ โอ้ ใหญ่มาก นี่นะคะ โอ้ นี่ รถขนรถนะคะ เอฟ ซี โอ้ รถขนรถ นี่โอ้ สวยๆทั้งนั้นเลย
ของ พี ที ไอ เนี่ยนะของ พีที
อืม
ที
ของอะไรนะ
บริษัท ที พี
ที พี ไอ
เออ
ใช่ไหม ใช่ ที พี ที พี ไอ โรงงานใหญ่มาก นี่โอ้สวยงามสวยงาม นี่เราไปอีสานเรานะคะไปอีสานล่างนะคะเราก็ได้เจอภูเขาเหมือนกันนะคะใครว่าไปอีสานล่างไม่มีภูเขานะคะนี่เราก็ได้เห็นภูเขาแล้ว สมัยเด็กๆนะคะ เฟื่องอ่ะนั่งรถไฟนะคะ นั่งรถไฟ นั่งรถไฟมากรุงเทพนะคะ พ่อพามาหรือมากับแม่มากับพี่ชาย รถไฟมานะคะ พอเห็นเขานะคะ ตรงสถานีจันทึกนะคะ ดีใจดีใจนะคะ เราได้เห็นเขาแล้วก็จะมองแบบหัวขบวนท้ายขบวนนะคะ แล้วมันมันจะมองเห็นแบบโค้งนะคะ แบบโค้งตัวตัวยูนะคะ เห็นเลยนะคะ เห็นเลยสมัยเด็กๆที่ชอบมากนะคะ นั่งรถไฟเนี่ยโอ้ นี่นะคะ ประเทศไทยนี่อุดมสมบูรณ์นะ เอฟ ซี ต้นไม้เยอะนะคะ แต่เราก็ต้องช่วยกันปลูกเพิ่มนะคะ เอฟ ซี เพื่อรักษานะคะ ลดภาวะโลกร้อนได้ด้วยนะคะ ต้นไม้นะคะอุ้ยดูสิเรามาตรงนี้เย็นเย็นนะคะ ขนาดเรานั่งรถนะคะ เรามีความรู้สึกเลยว่าเย็นมากนะคะ เพราะฉะนั้นต้นไม้มีประโยชน์มากนะคะ เอฟ ซี เนาะช่วยกันปลูกนะคะ คนละต้นสองต้นนะคะ เพื่อฟื้นฟูสภาพอากาศให้ดีขึ้นนะคะ บ้านเราก็จะได้มีโอโซนเยอะๆนะคะ นะคะ ข้างหน้าเรานะคะ เรากำลังจะเดินทางต่อไปนะคะ ดูนู่นนะคะ เมฆนะคะฝนจะตกนะคะ โอ้ ท้องฟ้านะคะ ก้อนเมฆ ทางขวามือนี่มืดเลยนะ อืม ไม่ใช่ฝนตกบ่ข้างหน้าเราพ่อ
ตก
ตกใช่ไหม
ราด
นี่นะคะก็ โอ้ฝนคงลงแล้วนะคะ เอฟ ซี
ปั๊ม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 
โอ้ แสดงตกอย่างหนักเลยนะน่ะ น่าจะตกแถวลำตะคองนะพ่อเนาะ
แถวๆนี้แหละ
เจอปั๊มยัง แถวนี้ไม่มีปั๊มนะ
ลงจากสะพานเนี่ย ลงจากตรงนี้ไปมันจะมีปั๊มอยู่ จะไม่กินแล้วนะไอ้ประกาศโลก
ก็รู้อยู่ว่ากินแล้วท้องเสียพอ พอก็ไม่ต้องกินอันไหนที่ไม่ถูกกับตัวเองอ่ะ แต่กินยาไปเมื่อกี้เดี๋ยวมันก็หาย อำเภอปากช่อง ยินดีต้อนรับประตูสู่อีสาน นี่นะคะ ปากช่องนี่มันรูปอะไรนี่กวางใช่ไหมพ่อ
ไม่รู้ไม่ได้ดู
<laughs> สัญลักษณ์นะคะ เอฟ ซี อืม เจอไหมปั๊มอ่ะ พอบ้านเฟื่องนะทานข้าวขาหมูนะคะ ปวดท้องกระทันหันเลยนะคะ ก็มีผักกาดดองนะคะพอบ้านเฟื่องอ่ะไม่ไม่ไม่ทานผักกาดดองนะ ทานทีไรก็จะท้องเสียทุกครั้งเลยนะคะ นี่ก็มีอาการแล้วเมื่อกี้ก็เฟื่องพกอ่าเกลือแร่นะคะ ที่มียาแก้ท้องเสียด้วยนะคะ ก็ให้พ่อบ้านได้ทานแล้วนะคะ ได้ดื่ม ดื่มเกลือแร่ไปแล้วนะคะเนาะ เฟื่องเดินทางเฟื่องจะเตรียมยาหมดเลยนะคะ ยาแก้ท้องเสีย ยาแก้ไข้ ยาลดไข้นะคะ แล้วก็ยากรด ยาลดกรดในกระเพาะนะคะ แล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือทุกอย่างนะคะ เกลือแร่อะไรอย่างเงี้ย เฟื่องเตรียมหมดนะคะ เดินทางเนาะ เพราะว่าบางทีเราเดินทางกระทันหันเราปวดท้องข้างทางเงี้ย เราไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมนะคะ เฟื่องเตรียมแบบนู่นนะคะ เอฟ ซี ลังเห็นไหมคะ มีทั้งยา มีทั้งของข้าวใช้ส่วนตัวนะคะ อ่ะ นี่ก็บ้านเฟื่องก็จะแวะปั๊มก่อนนะคะ เฟื่องก็เข้าด้วยเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าจากนี้ไปไม่มีปั๊มนะ เส้นลำตะคองอ่ะ
เดี๋ยวจะมาถ่ายมันไม่อยู่ตัวหรอก